สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นตัวใหม่ของเมย์เอง คือแบบราคาเบามากพูดเลย อันนี้นะคะเป็นตัว Deerma DX เจ็ดร้อย นะคะ ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทคุ้มมากๆ ด้วยความที่น้องเขามีขนาดเล็กนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับคนที่อยู่คอนโดแบบเมย์มากๆเลย ถึงแม้ว่าเครื่องน้องจะเล็กนะคะ แต่แรงไม่เบาเลยนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเปลี่ยนมาเป็นในรูปแบบของลักษณะแบบมือถือได้ทุกคน แล้วก็มีหัวสำหรับเปลี่ยนไว้ดูตามซอกเล็กๆ อันเนี้ยเป็นซอกเตียงซึ่งแบบตอนแรกอะกำจัดฝุ่นยากมาก ซอกแบบตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย เออ ตอนแรกแบบหาวิธีกำจัดฝุ่นยากมาก อันนี้ก็คือสะดวกสบาย ก็จะมีหัวให้เปลี่ยนสองแบบนะคะ อีกแบบหนึ่งเนี่ยก็เหมาะสำหรับซอกๆแบบนี้ เช่นการแบบพวกรางประตู รางผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ย คือแบบดีเลิศ ถอดเปลี่ยนง่ายมากสะดวกทุกคน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นหัวขนาดเล็กอีกรอบนึง เพราะว่ารู้สึกว่ามันเก็บรายละเอียดฝุ่นต่างๆได้ดีกว่า อันเนี้ยไว้เก็บรอบสุดท้ายเลย คือแบบเออฝุ่นตามซอกต่างๆ คือเก็บหมด อ่ะ นี่คือห้องเมย์อะไม่ได้ใหญ่มากเลยนะ ห้องเมย์เล็กมากๆเลย แล้วฝุ่นคือแบบโอ้โห อยู่ไปได้ยังไงคะเนี่ย น้องเขาจะมีตัวกรองฝุ่นขนาดเล็กด้วยนะ แล้วก็ตัวฝุ่นทั่วๆไป อันนี้ก็แกะออกมาแล้วก็เทได้เลย สะดวกมากๆ ส่วนอันนี้นะคะก็สามารถเอาไปล้างได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะแปะพิกัดไว้หน้าไบโอนะคะ อย่าลืมมาซื้อตามกันนะ